กตนขแชร์ ไขข้อข้องใจ การเทียบตำแหน่งในการฝึกอบรม
สวัสดีครับ ผมมีคำถามเกี่ยวกับระเบียบการเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมสำหรับบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่บุคลากรของรัฐครับ คือกรณีที่เราจัดฝึกอบรมประเภทกหรือประเภทขแล้ว มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมตามข้อ 10 วงเล็บ 4 ที่เป็นบุคคลภายนอกและไม่ใช่บุคลากรของรัฐ เราจำเป็นต้องเทียบตำแหน่งเพื่อเบิกค่าใช้จ่ายให้พวกเขาไหมครับ
สำหรับกรณีนี้ไม่ต้องเทียบตำแหน่ง เพราะระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมการจัดงานและการประชุมระหว่างประเทศพุทธศักราช 2549 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2555 ข้อ 12 ได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ชัดเจนแล้วค่ะ โดยส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรมสามารถเทียบตำแหน่งได้ดังนี้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในการฝึกอบรมข้าราชการประเภทกให้เทียบได้ไม่เกินสิทธิ์ของข้าราชการตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง และผู้เข้ารับการฝึกอบรมในการฝึกอบรมข้าราชการประเภทข ให้เทียบได้ไม่เกินสิทธิ์ของข้าราชการตำแหน่งประเภทอำนวยการระดับต้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับชัดเจนเลย ทีนี้มาที่คำถามที่ 2 นะครับ ถ้าเป็นกรณีที่เราจัดฝึกอบรมประเภทกหรือประเภทขเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นผู้สังเกตการณ์ตามข้อ 10 วงเล็บ 5 ที่เป็นบุคคลภายนอกและไม่ใช่บุคลากรของรัฐ การเบิกค่าใช้จ่ายให้ผู้สังเกตการณ์เหล่านี้ต้องมีการเทียบตำแหน่งด้วยไหมครับ
สำหรับกรณีผู้สังเกตการณ์ที่เป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่บุคลากรของรัฐ การเบิกค่าใช้จ่ายก็มีหลักเกณฑ์กำหนดไว้แล้ว เช่นกันตามระเบียบกระทรวงการคลังเดียวกันข้อ 11 ค่ะ โดยข้อ 11 กำหนดการเทียบตำแหน่งของบุคคลตามข้อ 10 วงเล็บ 1 2 3 และวงเล็บ 5 ที่ไม่ได้เป็นบุคลากรของรัฐ เพื่อเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายไว้ดังนี้ค่ะ 1. บุคคลที่เคยเป็นบุคลากรของรัฐมาแล้ว ให้เทียบตามระดับตำแหน่งหรือชั้นยศครั้งสุดท้ายก่อนออกจากราชการหรือออกจากงานแล้วแต่กรณี 2. บุคคลที่กระทรวงการคลังได้เทียบระดับตำแหน่งไว้แล้ว ให้ยึดตามหนังสือกระทรวงการคลังว104 ลงวันที่ 22 กันยายน 2551 เรื่องการเทียบตำแหน่ง 3. วิทยากรในการฝึกอบรมข้าราชการประเภทกให้เทียบเท่าข้าราชการตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ส่วนวิทยากรในการฝึกอบรมข้าราชการประเภทขและวิทยากรในการฝึกอบรมบุคคลภายนอกให้เทียบเท่าข้าราชการตำแหน่งประเภทอำนวยการระดับต้น และนอกเหนือจากกรณีข้างต้น ให้หัวหน้าส่วนราชการเจ้าของงบประมาณพิจารณาเทียบตำแหน่งตามความเหมาะสม โดยถือหลักการเทียบตำแหน่งของกระทรวงการคลังตามว104 เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเบื้องต้น ขอแนะนำให้ท่านศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประกอบการพิจารณาโดยสามารถสแกน QR Code ตามที่ปรากฏ และพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ